สวัสดีครับผมพี่น้องเอามือในคลิปสั้นๆก่อนที่ไปทำงาน มาตอบคำถามพี่น้องว่าเออ ขัดยางดำ มีอย่างแน่ครับพี่น้อง เอา นี่ที่แรกก็ได้ขวดนี้นะ เอารวดเร็วทันใจ ใส่น้ำตาลเข้าไปพี่น้อง น้ำตาล ใส่น้ำตาล น้ำตาลที่คั่วเขา ประมาณจะขอมือหนึ่งขอมือ ใส่น้ำตาลข้อมือหนึ่งเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำยาล้างจาน ก็ข้อมือหนึ่งคือกัน สุดท้ายที่สองที่สามก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่ม ก็ใส่เข้าไปซองหน่อยๆนั่นแหละ เท่านั้นครับ สุดท้ายใส่น้ำเข้าไป น้ำนี่เขาเอาพอเขาเออ เพียงเด็กเลยดอกบ่ต้องเต็มเพราะเขาเขย่าให้มันเข้ากันได้ ง่ายเขย่าเขย่าเขย่า เท่านั้นครับจบสิ้น คือ พร้อมทาได้เลย จังซี่บ่ต้องล้างก็ได้นะพี่น้องแต่ว่าเราขัดดูๆขัดหลายๆรอบ ขัดหลายๆรอบ เอาแต่ว่าตัวขี้ดุมจังซี่ก็เอาออกแน่ จังซี่นี่บ่เป็นหยังครับขัดดูๆเอา อย่าหลายรอบเอาอันจังซี่ก็ขัดได้ครับเลี่ยมโซ่ โลบะอิหยังนำไอ้หน้าเก๋งหน้าอันนั้นมันก็ได้ครับ เป็นจังซี่ ได้คือกัน น้ำยาขัดผ้านุ่มนี่ถ้าเราอยากหอมเราก็ใส่สองซอง ซองละห้าบาทสิบบาทนะ อยากหอมหลายก็ใส่หลาย เท่านั้นครับ น้ำตาล น้ำยาล้างจาน น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำสะอาด เขย่าให้เข้ากันครับ
แล้วหมดไปในห้องนะ
ได้แล้ว เอาโอเคครับพี่น้องทำได้นะครับ ทางงานก่อนบานเลย ขอบคุณครับที่ถามมา สวัสดีครับผม